สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายพี่น้องวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 นะคะทุกท่านค่ะวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบด้วยพี่น้องแยกรอบเช้ารอบบ่ายนะคะทุกท่านแต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปเด้อค่ะเด้อเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ FC ขาแต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันกับตัวเด่นนะคะทุกคน เราไปดูวันที่25ก่อนนะคะค่อยไปดูวันที่26ต่อแล้วพี่น้อง วันที่25นะคะทุกท่านจะให้เด่นรอบเช้า0และ4พี่น้องเด่นรอบบ่าย0และ9นะคะทุกคนสำหรับห้างวีเนาะค่ะรอบเช้ามา380 50 52นะคะทุกคน0มาเข้าคู่8008มาตัวกลับของ ห้างปกตินะคะทุกคนมาตัวเดียวกันเลยนะคะทุกคนรอบบ่ายเหมือนกันแต่ว่ารอบบ่ายก็คือ380เหมือนกันแต่ล่าง65นะคะทุกคนรอบบ่ายก็เด่นมา0เข้าคู่0880เหมือนเดิมนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวัน5กับ0หลุดไหมไม่หลุดทั้งรอบเช้าทั้งรอบบ่ายนะคะทุกคนรอบเช้ามา38052รอบบ่ายมา38065นะคะทุกท่านวันนี้ฮั่งเส็งเป็นอะไรนะคะทุกคนมาเหมือนกันทั้งปกติทั้ง VIP เลยนะคะทุกคนเอาเข้าไปรุ่นต่อนะพี่น้องวันที่26ใจก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์ที่ FC ส่งมาให้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับ วันที่26จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่เด่น2และ4นะคะทุกคนเรามาดูความน่าจะเป็น21 25 26 23 28 20ค่ะพี่น้อง4นะคะ42 41 45 46 43 40เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่1และ5เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน12 14 11 16 18 10ค่ะพี่น้องคะ5นะคะ51 52 54 56 53 58ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะ2 4 1 5 2 1 2 5นะคะ42 41 45 1กับ5รอบบ่าย12 14นะคะ51 52 54นะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ FC ทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่นะคะวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่รอบละ2คู่นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลข6และเลข1เบิ้ลประจำวันคือ66กับ11นะคะ6กับ1นี้ FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่2และ4เด่นประจำวันอยู่ที่6และ1เป็น26 21นะคะติดคู่ตัวเด่น21 12 4ค่ะ46 41ติดคู่ตัวเด่น41 14นะคะทุกท่าน1กับ5รอบบ่ายและ6กับ1เด่นประจำวันเป็น16 11ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ5ค่ะ56 51ติดคู่ตัวเด่น5115นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ก็แล้วแต่ FC ทุกท่านจะชอบถ้าชอบก็ตามใจได้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันเนาะพี่น้องสถิติกะมีเขามีหลุดทุกมือเนาะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับแนวทางนะคะฮั่งเส็ง VIP วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขปูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ